ม หกทับสิบสามครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิศรามีมุก รับบทเป็นนางละเวงวันลาค่ะ
สวัสดีครับกับผมนางสาววรรณภามุสาเหงรับบทเป็นพระไพมณีครับ พระเห็นพักลักษณาวันลาน้อย ดูช่างช้อยชื่นจิตพิสมัย ถึงเพ่งพิษฤทธิ์สุคนเข้าดลใจ จึงปราศัย ส่งภาษากับนารี ฮ่า ไม่ได้เจอนางละเวงวันลามตั้งสามวันละคิดถึงคิดถึง กลิ่นตัวน้องเนี่ยช่างหอมเย้ายวนใจ แล้วมีใบหน้าที่งดงามที่สุดเท่าที่พี่เคยเห็นมา
ฝ่ายโฉมยง องค์ละเวง ฟังเพลงปี่ ให้ลอดีลวนเรเสน่หา คิดกำหนัดอัดอั้นหวั่นวิญญา นึกนึกว่าจะได้ปะพระอภัย บทเพลงของพระอภัยนั้นช่างกินใจและมีเสน่ห์ยิ่งนัก ฉันฟังแล้วรู้สึกกระสับกระส่ายหวั่นไหว อยากจะพักอยากจะพบกับพี่อภัยอีกจัง
ขอเสียงปรบมือให้กับหกทับสิบสามด้วยค่ะ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับ
ค่ะขอเชิญซองคำถามด้วยค่ะ หยิบเลยค่ะ ซองคำถามก็เหลือแค่เพียงสองซองเท่านั้นนะคะ
ครับหกทับสิบสามนะครับ ได้คำถามที่สิบสองนะครับ ยาวนิดนึงนะครับ หากประเทศของเราเกิดความขัดแย้งหรือความรุนแรง คุณคิดว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่ช่วยบรรเทาจิตใจของคนในประเทศไทยได้ทวนคำถาม
สำหรับ อ๋อ
ต้องต้องทวนไหม
ค่ะค่ะได้ค่ะได้
ต้องต้องทวนคำถามอีก
ทวนให้ได้ค่ะ
ครับอ่ะทวนคำถามนะครับหากประเทศของเราเกิดความขัดแย้งหรือความรุนแรงคุณคิดว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่ช่วยบรรเทาจิตใจของคนในประเทศไทยได้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะก็สำหรับดิฉันนะคะสิ่งที่สามารถเอ่อแก้ไขปัญหานี้ก็คงจะเป็นเอ่อพระพุทธศาสนานะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สอนให้พวกเราเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันนะคะมันก็ คงจะทำให้พวกเราเอ่อเข้าใจกันมากขึ้นและประนีประนอมกันมากกว่าเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
พระพุทธศาสนาจะเยียวยาทุกสิ่งนะคะ
ครับขอบคุณพระธรรมพระสงฆ์นะครับ
อ่ะให้ขอคะแนนเล็กๆน้อยๆจากกรรมการนะคะ
ถึงพวกหนูนะคะ จะดูเป็นเหมือนไบโพล่า แต่ก็อยากมีความมั่นหน้าขอคะแนนจากท่านคณะกรรมการนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
ครับ เดี๋ยวไปที่จุดโพสต์นะครับ